โอ้ปูม้าเป็นๆเลยนะครับ เพิ่งจะแกะบางตัวก็ยังไม่ตายนะ
ยังค่ะยัง
โอ้ยไม่ตายเลยนะฮะ ที่นี่
บางตัวก็ยังไม่ตาย
ทุ่งมหานะครับ
ไหนไปไหนเหรอ
ปูกระมังนะฮะใส่ปูใส่ออกซิเจนไว้นะฮะนี่ครับ ตัวใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่ใช้ได้
เดี๋ยวหนูทำเอาไม้นี้นะ
นี่มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตัวเมียนะครับ นั่งแกะกันแบบนี้นะครับ
เอมี่มันยังว่าอยู่ปวดปูนั่งไม่สวยไหมปวดปูนั่งไม่สวยเลย
อันนี้ถุงละกิโลนี่ถุงประมาณ5 โลได้ไหม
ไม่ถึงค่ะคุณยกไปชั่งหนึ่งเอากิโลข้างหลัง
ไม่ถึงนะ อ๋อเดี๋ยวต้องไปชั่งตรงนู้นนะฮะ
อ่า
จับตัวเดี๋ยวนะ
ปูกระมังทุ่งมหานะครับ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่อ่ะตัวนี้ด้วย
โชว์ตัวนั้นนะ
ตัวเมียนี่
ปูแน่นดีหนัก
230 บาทนะครับถึง250นะฮะ บางช่วงก็ที่ไม่มีก็แพงนิดนึงนะฮะ ไข่ลักทรายเต็มเลยครับ ไข่ลักทรายนี่กินได้ไหม
ได้
ได้ต้มกะทิร้อย
กิน อ๋อกินได้เหมือนกันนะ
กินได้เหมือนกันนะบางคนก็ชอบกิน
ไข่นอกกระดอง
ล้างให้สะอาดแล้วกินกรอบกรอบกรอบ
จะหนูยังไม่มอบที่หน้านะอย่าหนูอ่ะ
เขาแกะเก่งนะครับเขาแกะแบบ ขายังอยู่ครบเลยนะฮะไม่หลุดนะฮะ ช่วงนี้ก็ปูเข้านะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีตลอดทั้งปีนะ ปูนะครับมีกินกันตลอดทั้งปีนะครับ จะมีมากมีน้อยก็อยู่ที่ช่วงฤดูกาลของมันนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะฮะ
วันนี้ถือว่าได้เยอะแต่บางทีมี4-5 โล
เหรอ
จ้ะบางทีก็2 โล 3 โลแล้วแต่ บางทีก็ไม่มีเลย
ตัวนี้ยังดิ้นอยู่เลยครับนี่ยังไม่เป็นอยู่เลย ลองมาชั่งดูดิว่าถุงละกิโล
ค่ะลองชั่งดู ยังค่ะยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
ตอนนี้เป็นผู้จัดการปูม้าอยู่
4 โล ถุงนี้4 โลครับไม่ถึงด้วย3 โล ครึ่ง3 โล 6 ขีด โอ้ส่วนใหญ่เป็นตัวเมียทั้งนั้นเลยนะเห็นเนี่ยครับ
ตัวใหญ่เป็นตัวเมีย
ตัวเมียส่วนใหญ่
ไป
อ้าวชั่งเลยชั่งเลย
ไปช่าง
เราไม่มีทั้งไข่นอกไข่ใน
นี่ครับเอามาชั่งก่อน
เดี๋ยว
ต้องมาจดด้วย มันมีเศษไงหรือจะใส่ให้พอดี
เอา ตู้สแกน
ใส่พอดีดีกว่าค่ะ
เอาใส่ให้พอดีดีกว่า
อ่ะ 4 โล
อ่ะ 4 โล4กิโลผ่านไป
อ่ะ3 โลนะ
เป็น7 3ก็เป็น7นี่7โลแล้ว เดี๋ยวเขาแถมที่หลัง
อ่ะเป็น 10
7 8 9 10 10กิโลอูน้ำเพียบเลย
ค่ะเป็น 10 เดี๋ยวให้แป๊บนึง
10กิโล
เอาไปมัดเอาตอมัด
อันนี้คิดเป็น3นะเดี๋ยวน้องก็ย้ายทีหลังเป็น13
13กิโลแล้ว อันนี้
13เป็น16ครึ่งนะคิดเป็น16 โล โอเคเจือน้ำให้
13 เป็น16นะครับทั้งหมด16 กิโล
พอแล้วเพราะจริงๆตั้งใจเอาแค่10 โลเอง
โอเค นี่ครับโอ้ ถ้าเราเทไปเลยดีกว่าไหม นะ
เท
เทดีกว่ามันจะได้ใส่ได้
อ๋อนี่ได้นานแล้วอะเห็นมัดแล้ว
16 กิโล
จริง
อ๋อพอทำไปด้วยมัดไปด้วยเพราะว่าน้องใส่ออกซิเจนไว้ไง
พี่เทก็ได้
อ๋อตอนนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวมันคีบกัน
เละ
ฮะ
เอาออกจากถุงแล้วเรียงไว้ลำดับดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวน้ำนั่นไปหน่อยๆ
เรียง อืม ใช่น่าจะดีกว่า
บางตัวไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับไม่ตาย
ยังค่ะยังตัวยังไม่ตาย
งั้นส่วนมากไม่ตายกับแม่แต่ถ้ามันเหนื่อยๆแต่ให้ออกซิเจนไปแต่แล้ว
จับคว่ำเรียงเลย พอปูนี่มันแค่สูลบแล้วพอมาโดนน้ำแล้วมันจะฟื้นทันที
ป นี่ถ้าไปนึ่งไว้นะเนื้อมันจะดีเพราะปูมันเป็น
อ๋อเหรออ๋อโดดน้ำทะเลแล้วฟื้นเลยเหรอ
ลงใส่ออกซิเจนไว้
ครับ
อ๋อปูสลบนะฮะ
ปูสลบ
ปูสลบ
นั่น
เอาไหนเห็นไหมหลุดไหม
เอาไม่มัดแหละคีบเลยแหละเอาว่าเอาน้ำเล็กให้
อ่ะคีบไหม
ทำประมาณนี้คีบเลยนะ
พอมัดไว้นะเพราะว่าพี่ใส่ออกซิเจน
อ๋อ
ให้มาคีบกันเองเลยถ้าเราไม่มัดนะ
ไว้ไงใส่น้ำเค็มใส่ออกซิเจนไว้ เดี๋ยวพอมัน
ใส่ออกซิเจนไว้แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็อยู่ได้หลายวัน แบบนี้ป่ะ
ไม่ส่วนมากต้องปิดกับเพราะว่าพอมันไม่ได้กินมันจะพร้อม
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวมันผอมนะ
กับเราปิดให้แห้งไปเลยแล้วก็เอามาทำเรื่อยๆเอาไม้มันพร้อมเลยเราจะ
อ๋อครับ
ถ้าเขากินนึ่งนะนึ่งแล้วก็ใส่พริกไว้มันจะเนื้อจะคงที่
นี่เทเลย
ถุง ปิดเลยครับ
ใช่เอามา
อ่ะ
แล้วถ้าเราไปเลี้ยงมันจะพร้อม
ปิด
พัดมาม่าเขา
ปิด
ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกทุ่งมหา
เรียกอะไร
รู้แต่เขาเรียกบ้านปากคลอง
เขาเรียกบ้านปากคลองตรงนั้นแต่คนจริงๆเขาเรียกทุ่งมหา
ก็เจอใช่ไหม
แต่ว่าปากคลองกับทุ่งมหาเดียวกัน
เลยงง
นั่นแหละแล้วนายเขาบอกว่าเห็นเสียงคุยโทรศัพท์เสียงหวานๆแล้วดูที่ดูเดี๋ยวดูตัวที่ว่า
โอ้เพียบเลยครับ
<laughs> เห็นหรือยัง
ส่วนใหญ่เป็นปูตัวเมียนะ
ตัวเมียเยอะชุดเนี้ย
ตัวเมียนี่คือดีนะครับ คือมันจะมีโอกาสได้กินไข่
ใช่ค่ะใช่
โอเคทั้งหมดกี่โลคะเนี่ย
16 กิโลค่ะ
16 กิโล
16 กิโลครึ่งลงเรือน้ำไปครึ่งโล
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
เดี๋ยวใส่ไปเลยนะน้ำมาเพราะเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวน้ำไปใส่บนนู้น
SunitJo Travel Channel ครับ
ในรถค่ะ
ปูนะครับ
เดี๋ยวไปใส่บนนู้น
เดี๋ยวมันรั่วในรถ
อายกสิ